วันนี้ผมจะมาแนะนำบอทเปิดเพลงตัวใหม่นะครับ ที่ผมได้ใช้ใน Discord ของผม ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะแบบมีมานานแล้วแหละ แต่ตัวผมได้ลองใช้แล้วผมถูกใจมากเลย ก็คือเป็นตัวนี้ นะครับ แล้วก็ เป็นตัวนี้นะครับ หน้าตาน่ารักมากชอบมากเลยครับ ส่วนวิธีการเปิดเพลงนะครับของ ตัวแรกนะครับ ก็คือพิมพ์คำสั่ง อันนี้ไปปุ๊บ แล้วผมก็ไปคัดลอกลิงก์เพลงมา เพื่อความชัวร์ครับ แล้วกดมาปุ๊บ โอเค ก็จะเด้งมาประมาณนี้ บอทก็จะทำการร้องไปเรื่อยๆผมอาจจะฟังอยากจะฟังเพลงต่อไปใช่ไหมครับ ผมก็ ปึ๊บ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ Copy วาง บอทจะทำการเปิดให้ครับ ก็คือเรียงทำลายไปได้เลยประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอเตะตัวนี้ออกก่อน เหมือนกันเลยครับ เช่นกัน ก็ขีดไป แล้วก็ copy link นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย บอทก็จะมาร้อง ให้ฟังนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดได้จริงๆ เพราะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมถูกใจมากเลยบอทตัวนี้มันมีข้อดีคือแบบ มันฟังแล้วมันไม่กระตุก นะครับ ในการฟังแต่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ ขอติดนิดนึง เพราะว่าใช้แล้วแต่แบบ มันฟังไม่ค่อยลื่นครับ มันฟังแล้วแบบมันมีการกระตุกบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ฟังได้ แต่ถือว่าใช้ง่ายพอสมควรเลย บอทสองตัวนี้ครับ หน้าตาดีมาก แล้วก็เสียงที่ออกมา มันก็หึ่มมากแล้วแบบ เฮ้ยมันได้อรรถรสว่ะในการฟัง ผมปกติมันจะตั้งเสียงไป 100% แต่คือเสียงที่ได้มามันเสียงดังกว่าตัวอื่น มันทำให้แบบฟังเพราะมากประมาณนั้น เสียงเบสเสียงอะไรเงี้ยมันปกติประมาณนี้ฮะ ก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อาจจะมีกระตุกบ้างบางครั้ง แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ อาจจะแบบดีกว่าบอทบางตัวด้วยซ้ำไปในการใช้งานครับ ขอแนะนำครับบอทเปิดเพลงตัวใหม่ 2 ตัวนี้นะครับ เข้ามาใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนมาลองใช้ อินไว้ดูนะครับ ถ้าใช้ยังไงแล้ว มีผลกระทบยังไง หรือมันดีหรือเปล่า หรือมันไม่ดีก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลย เดี๋ยวผมจะอ่านทุกเมนต์ และถ้าอยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบครับ